เวลาเศษส่วนกับทศนิยมมันอยู่ด้วยกันนะเขาชอบออกปนกันในข้อเดียวประหยัดประหยัดข้อข้อสอบมันออกได้แค่20ข้อก็อเลยต้องรวมเรื่องนิดนึงคราวนี้ถามว่าเราจะเอาเศษส่วนมาบวกกับทศนิยมได้ไหมแน่นอนว่ามันบวกไม่ได้อนะเนาะไม่รู้จะตั้งหลักยังไงเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือเอาสักอย่างค่ะ จะทำมันเป็นเศษส่วนหรือจะทํามันในรูปของทศนิยมเอาสักอย่างอันนี้เห็นว่าพักพวกมันเป็นเศษส่วนซะเยอะเพราะฉะนั้น0.25ต้องแปลงล่างอะต้องแปลงล่างไปเป็นเหมือนเพื่อนอะเราจะเปลี่ยนเราจะแปลกเพื่อนอยู่ไม่ได้เราจะเปลี่ยนอันนี้0.25คือทศนิยม2องตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนอันเนี้ยเป็น25ส่วน100อ่า สองตำแหน่งเนาะยี่ส้าสวนร้อยซึ่งยี่สมันคือ,อยังต่ายัางยังใช่ไหมเราหารมันด้วย25ได้อีกรอบนึงค่ะทําเป็นยังต่ำยี่้าหนึ่งยี่ห้ายีี่เป็น100เพราะฉะนั้น x ศูนองห้ามันคือหนึ่งส่วนสี่สมเสร็จหน่ส่วนสีบวกหส่วนสีโอ้ยแบบนี้ง่ายเลยตัวส่วนเป็นยังไงเท่ากันแล้วตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเราชิลละแล้วคราวนี้ เด็กบางคนถนัดบวกเศษส่วนจำนวนคละคือเอาจำนวนเต็มมาคิดเลยแต่ว่าถ้าเราไม่แม่นและเราไม่ได้แบบเซียนขนาดนั้นนะจนจนป่านนี้คุณน้ำก็ยังไม่ได้แบบเอาคิดแบบจำนวนเต็มมาบวกกันก็คิดแบบธรรมดาเราทำให้มันเป็นเศษเกินก่อน3ามคูณสี 4, 12, 12่สามสี่สิบวกหคือเป็น13เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้13บสา่วนสบวกหส่วนส มาถึงตรงนี้เด็กบางคลคิดไปถึงคำตอบแล้วใช่ไหมเชื่อเลยว่าเด็กบางคนคิดไปถึงคำตอบแล้วอ่ะคราวนี้เราได้ตรงนี้ปุ๊บในวงเล็บบวกกันส่วนเท่ากันบวกกันได้สบายเลยเอาสิบสามบวกหนึ่งจะได้14บส่วนสี่หารด้วย 10. เสจส่วนสิบเศษส่วนชิลอยู่แล้วการหารคืออะไรคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนไม่มีอะไรยาก เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวนี้นะอ่าสลับกันจากหารด้วยเจ็ดส่วนสิบเปลี่ยนเป็นคูณด้วยสิบส่วนเจดตัดได้เห็นไหมตัดได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่อะตัดได้อีกไหมได้อีกเนาะเอาสองกับเออเอาสี่กับอันนี้ตัดได้สองหนึ่งสองสองสองสี่มันจะตัดได้ไงตัดเยื้องกันตัดบนตัดล่างตัดเอบางคนตัดบรรทัดเดียวกันตัดไม่ได้นะลูก เอาเศษตัดเศษส่วนตัดส่วนไม่ได้นะคะต้องเอาบนตัดล่างโอเคไหมจะเยื้องกันหรืออยู่บนล่างก็ได้คราวนี้เอา2ตัด10อีกรอบหนึ่งสองหนึ่งสองสองห้าสิบได้คําตอบแล้วข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบ5ค่ะข้อนี้ตอบ5เรียบร้อยผ่านไป5คะแนน